สวัสดีจ้า กลับมาพบกับดวงเฉพาะกิจการเปิดดวงสัปดาห์เย้ ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็สุมาเตอร์ขออภัยนะคะ วันจันทร์นี้ไม่ได้มาเปิดดวงกันแบบไลฟ์สดนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีอาจารย์ติดงานติดธุระกระทันหันนะคะ แต่ก็ไม่อยากให้ FC ชาวคเนชาพันล้านพลาดนะคะ เราก็ขออนุญาตเป็นการอัดคลิปวิดีโอแทนเนาะว่าดวงเฉพาะกิจของผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์นะคะ ประจำสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 12 กุมภาพันธ์ดวงชะตาของท่านจะเป็นเยี่ยงไรก่อนวาเลนไทน์เดย์นะคะ เราก็จะใช้ไพ่ทั้งหมด 3 ใบนะคะ เป็นตัวแทนของผู้ศรัทธาทุกวันนะจ๊ะ วันจันทร์จ้า นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดกันไปแบบยาวๆกันเลยดีกว่าเนาะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ดวงเฉพาะกิจตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 12 กุมภาพันธ์นี้ดวงชะตาของท่านได้แก่ ปุ๊บ โอ้ห้าไม้เท้า เดอะมูโอ้โหติดอ่ะ โอ้โห ขอสุมาเตอร์จากไพ่ชุดนี้นะคะ ต้องบอก <laughs> หูหูเลย จากไพ่ชุดนี้นะคะ คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม 10 คุณเอาไป 2 คะแนน ปล่อย อย่างแรกต้องบอกเลยนะคะ ว่าคนที่เกิดวันจันทร์ต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะวิวาท และระวังท่านจะสูญเสียของรักและคนที่รักนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของการที่คุณจะต้องมีความคิดวิเคราะห์ไต่ตองให้รอบคอบ และก็ต้องใจเย็นๆแบบโอ้โห แบบน้ำแบบนิ่งมากๆๆๆและที่สำคัญใครที่รู้สึกว่า ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองหรือได้ยินเสียงแว่วๆระวังคำว่าลมเพลมพัดนะจ๊ะ มีโอกาสรีบไปตักบาตรหรือไปไหว้พระประจำวันเกิดของท่าน หรือว่าถ้าใครเจอโบสถ์มหาอุดนะคะ คุณก็สามารถเอาตัวเข้าไปแล้วก็ ขอพรพระประธานในโบสถ์นะคะ เพราะว่าไพ่3ใบนี้บอกได้เลยว่า2คะแนนเป็นอะไรที่ค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็น่ากลัวมากๆแล้วก็ signature อย่างที่บอกว่าให้ไปหาพระประจำวันเกิดไหว้หรือว่าเข้าโบสถ์มหาอุด ทะเลาะใจเย็นๆ ติดเรื่องเจ้ากรรมนายเวรและระวังสูญเสียของรักหรือคนที่รักอาจารย์ฟันตรง สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของการที่ต้องคิดวิเคราะห์ไต่ตองให้รอบคอบนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์วันจันทร์เหนื่อยแฮะ เวลาเป็นคนเกิดวันอังคารนะคะ ว่าสัปดาห์นี้6ถึง12 จะเป็นเยี่ยงไรนะคะ วันจันทร์ก็เหนื่อยแล้วก็ขอให้วันอื่นๆดีนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคาร ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคารได้แก่ปุ๊บ โอ้6ถ้วย BJ สุดท้ายปุ๊บ โอ้4เหรียญ สำหรับผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคารนะคะคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณไว้4คะแนน อย่างแรกนะคะคนที่เกิดวันอังคารระวังที่สุดคือการลงทุนไม่ว่าจะเป็นเหรียญบิตคอยน์หรือว่ากองทุนหรือว่าการเอาเงินไปถมหรือว่าเอาเงินไปแบบโอ๊ยเครียดมากคิดมากไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้งแต่ถึงเวลาปุ๊บเปิดกระเป๋าตังกลับมาซับจังมากๆเดี๋ยวจะเครียดคูณ2คูณ3นะคะสัปดาห์นี้คนเกิดวันอังคารเป็นสัปดาห์ของการที่ต้องธรรมะธรรมโมพุทโธธรรมโมสังโฆและต้องอยู่กับศาสนาที่ตัวเองบูชานะคะไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธฮินดูซิกอิสลามหรือว่าคริสต์นะคะบอกได้เลยว่าคุณต้องอยู่กับตัวของตัวเองดีที่สุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังมาดีตรงที่คุณยังมาติดไพ่6ถ้วยคือไพ่ของครอบครัวนะคะต้องบอกได้เลยว่าใครที่เกิดวันอังคารต่อให้คุณแย่คุณท้อคุณแท้ขนาดไหนความรักภายในครอบครัวก็จะนำพาสิ่งดีๆมาให้กับคนที่เกิดวันอังคารเสมอช่วงนี้คนเกิดวันอังคารต้องสตีฟมากๆคิดวิเคราะห์ไตร่ตรองการเงินดีที่สุด 2 ใช้เวลาอยู่กับตัวเองดีที่สุด 3 นะคะภายในครอบครัวจะมีเรื่องสิ่งดีๆมาหาตัวคุณนะคะอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารและ signature นะคะการเงินไม่ดีให้ไหว้พระแม่รัศมีเศรษฐีนวโกฏ พระอุปคุตหรือองค์พ่อพระศิวลีนะคะหรือว่าใครเป็นสายพญานาคคุณก็สามารถไปไหว้ได้นะคะอันนี้คือ signature สำหรับคนเกิดวันอังคารอาจารย์ฝันตรงวันอังคารไปแล้ว ต่อนะคะคนเกิดวันพุธนะคะจะได้รู้นะว่าสัปดาห์นี้ 6-12 ดวงชะตาของท่านจะเป็นเช่นไรนะคะโอ้โห มา ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธผู้ศรัทธาที่เกิดวันพุธดวงชะตาของท่านได้แก่ปุ๊บโอ้โห7เหรียญแห่การเงินดีนะเนี่ย ควีนถือไม้เท้าสุดท้ายปุ๊บโอ้ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะคะบอกได้เลยว่าดวงดีแบบต่อเนื่องมากๆคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไป6คะแนน คนเกิดวันพุธนะคะตอบได้เลยนะคะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการโกยเงินโกยเงินแล้วก็โกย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 เงิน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 เพราะคุณได้ไพ่ทั้ง8เหรียญและ7เหรียญจำไว้นะคะไพ่ตัวนี้คือทรัพย์ในดินสินในน้ำทรัพย์ในดินสินในน้ำคืออะไร7เหรียญคือเจ้าที่เจ้าทางให้โชคให้ลาภ องค์ปู่ย่านาคราชให้โชคให้ลาภและคิดอะไรไม่ออกจับทะเบียนรถขอโทษคิดอะไรไม่ออกจับทะเบียนบ้านให้โชคให้ลาภตรงนี้ต้องโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินมากๆเพราะดวงการเงินการงานเปิดเอาแบบโอ้โหกระหน่ำ summer sale แต่ถ้าเรื่องของโชคอาจจะต้องรอเคียงๆไปก่อนนะจ๊ะ ไพ่8เหรียญคือไพ่ของการที่คุณสามารถหาเงินได้กับสิ่งที่ชำนาญการสิ่งที่ทำอยู่ช่วงนี้คือช่วงของการลดแลกแจกแถมโปรโมชั่นยิง ad เข้าไป โปรโมทเข้าไป เต้นท่าดุกดิกดุกดิกเข้าไปเขาเรียกว่าทำอะไรที่สามารถชูในเรื่องของการงานได้จะดีที่สุดหรือว่าบางคนเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้ก็จะดีที่สุดเพราะว่าคนเกิดวันพุธคุณได้ถึง6คะแนนเป็นไพ่ของ Lucky in Game รักก็ Lucky in Love แล้วการงานเปิดขึ้นเอามากๆเขาเรียกว่าเอาให้อยู่นะจ๊ะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ signature สำหรับคนที่เกิดวันพุธก็สามารถไปไหว้พระประจำวันเกิดแต่คนเกิดวันพุธมี2วันไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวันและพุธกลางคืนพุธกลางวันคือปางเขาเรียกว่าปางอุ้มบาทนะคะ พุธกลางคืนคือปางป่าเลไลหรือว่าปางเทศนานะคะอย่าสับสนกันนะจ๊ะสำหรับสาวกที่เกิดวันพุธแล้วก็ที่สำคัญทรัพย์ในดินสินในน้ำคือไหว้เจ้าที่ก็จะรับทรัพย์และคิดอะไรไม่ออกทะเบียนบ้านให้โชคให้ลาภอาจารย์สันฝันตรงโหวันพุธดีแฮะวันพุธดีแฮะเหลือพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะคะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะปุ๊บโอ้ไพ่อดทนอีกแล้วค่ะ8ดาบ10ไม้เท้า สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไป4คะแนนจ้า อย่างแรกนะคะคนที่เกิดวันพฤหัสบดีจงให้กำลังใจตัวเองเยอะๆและพูดเสมออดทนนะพยายามนะ ความพยายามไม่เคยฆ่าใครนะ วันนี้ไม่ได้ช่างมันเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องดีขึ้นเขาเรียกว่าเป็นการให้กำลังใจตัวเองดีที่สุดเนื่องจากคนเกิดวันพฤหัสบดีได้ไพ่ผู้หญิงรูปหัวราชสีห์คือไพ่อดทนอดกลั้นไพ่8ดาบคือไพ่ของการห้ามป่วยห้ามตายห้ามหาหมอเข้าใจความรู้สึกนะหาเช้ากินค่ำคำพูดนี้ไม่ได้ยากเลยสัมผัสแน่นอน เงินเข้าซ้ายออกกระเป๋าขวาสัมผัสแน่นอนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกเลยว่าอย่างน้อยคุณต้องมีกำลังใจ เงินเข้าซ้ายออกขวาดีกว่าเงินไม่เข้าทั้งซ้ายแล้วก็ไม่เข้าทั้งขวาแต่ออกแบบกระตำกระนำกระนำกระนำแต่อย่างน้อยมันยังมีโชคดีของคนเกิดวันพฤหัสบดีคือได้ไพ่10ไม้เท้าไพ่10ไม้เท้าคือไพ่ของการ happy ในเรื่องของการงานเป็นไพ่ของการมีชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศ ไพ่ภาพลักษณ์ขึ้นค่อนข้างดีมากๆต่อให้อดทนเครียดหรือไม่มีความสุขใดๆก็ตามแต่คนรอบๆข้างมองว่าคุณมีความสุขและคุณมีรอยยิ้มเสมอๆส่วน signature ในการทำบุญนะคะให้คนเกิดวันพฤหัสทำบุญเกี่ยวกับพวกอิฐหินดินทราย อย่างที่บอกนะคะคนเกิดวันพฤหัสบดีให้คุณทำบุญกับพวกอิฐหินดินทรายจะดีที่สุดแล้วก็ทนเอาไว้หน่อยความพยายามไม่เคยฆ่าใครอย่างที่อาจารย์บอกไงว่าดวงชะตาวันพฤหัสถ้าจะให้มันดีแบบโอ้โหถึงพริกถึงขิงแบบสุดๆเมษาจะดีมากๆแต่ก่อนถึงเมษามันคือดวงชะตาของการที่เราจะต้องค่อยๆรอเคียงๆสิ่งอะไรที่เราไม่เคยเจอเราอาจจะเจอก็ได้นะคะเช่นหนึ่งคือความเครียดความกังวลหาหน้าออกหลังหรือโรคป่วยหรือว่าสุขภาพที่ไม่ดีตรงนี้ต้องระวังมากๆสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีอาจารย์สันฝันตรง ต่อกันเลยดีกว่าวันศุกร์นะคะ ศุกร์จะสมหวังกับเขาไหมนะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์ใบแรกจ้าโอ้ไพ่ฤาษี ปุ๊บ อัศวินถือไม้เท้าสุดท้ายเงินไหมปุ๊บโอ้ สำหรับผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์นะคะสัปดาห์นี้วันที่6ถึง12คนที่เกิดวันศุกร์คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไป4คะแนนเหมือนกันค่ะ อย่างแรกนะคะใครที่เกิดวันศุกร์นะคะเป็นช่วงจังหวะของการที่ต้องอยู่ซื่อๆอยู่นิ่งๆกู้ค้ำประกันการลงทุนห้ามเด็ดขาดการเดินทางกรุณาเดินทางเป็นเลขคู่จะดีที่สุดเช่นเดินทาง2คน4คนแต่อย่าเกิน4จะดีที่สุดเพราะไพ่ของการเดินทางค่อนข้างขึ้นมาสูงแต่เดินทางเยอะใช้คนหมู่มากปัญหาก็จะเกิดเยอะตามปัญหาเกิดเยอะเสร็จคนเกิดวันศุกร์ก็จะรู้สึกว่าไม่มีความสุขแล้วก็เกิดความเครียดกังวลนะคะและช่วงนี้ตอบได้เลยว่าคนเกิดวันศุกร์กำลังลังเลว่าจะทำอาชีพใหม่ดีหรือไม่อาชีพเดิมอาจจะรู้สึกว่ามันติดติดขัดขัดรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าหาเงินไม่ค่อยได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่คนเกิดวันศุกร์ก็เลยคิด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 ว่าเราจะไปทางซ้ายดีหรือไปทางขวาดีนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไปได้ไหมตอบว่าไปได้แต่อาจจะค่อยๆไปไม่ใช่บอกอาจารย์ตอบไปได้คุณทุ่มสุดแรงทุ่มสุดตัวก็อย่าพึ่งเจออย่าพึ่งเด้อซื่อๆอยู่ซื่อๆนิดนึงนะจ๊ะเพราะถ้าเป็นดวงชะตาแบบนี้มองว่าเข้าเดือนมีนาคนเกิดวันศุกร์จะค่อยๆให้เปลี่ยนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนเกิดวันศุกร์จะต้องดูที่สุดคือด้านอารมณ์เพราะอารมณ์ยังวิวไปวิวมาวิวมาและก็วิวไปจ้า ส่วน signature ในการทำบุญนะคะให้หมั่นไหว้แม่ยานางหรือว่าพระแม่ธรณีจะดีที่สุดส่วนถ้ามีอาชีพอะไรเข้ามาเสนอขอให้คนเกิดวันศุกร์รับพิจารณาไต่ตองก่อนเนาะพอถ้าอยู่นิ่งๆอยู่แบบเดิมๆเงินไม่ขึ้นแถมได้ความเครียดกลับมาอาจารย์สันฝันตรง ศุกร์ก็จบไปแล้วนะคะก็เหลืออีก2วันคือเสาร์และวันอาทิตย์โอ้โหมาวันเสาร์ นี่จ้าวันเสาร์ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้คุณจะเป็นเยี่ยงไรได้แก่โอ้4ถ้วย6เหรียญสุดท้ายปุ๊บ10ถ้วย สำหรับผู้ศรัทธาที่เกิดวันเสาร์คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไป4คะแนนจ้า อย่างแรกนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนนิดนึง แล้วก็อยู่นิ่งๆนะคะ อย่าเพิ่งให้ใครมาวุ่นวายกระเป๋าเงินนะคะ เพราะว่าไพ่ของคุณได้ไพ่สี่ถ้วย คือไพ่ของการอยู่นิ่งๆ อยู่ซื่อๆ ไม่ยุ่งไม่ค้ำไม่นู่นไม่นี่ไม่ลงทุนและไม่อวดนะจ๊ะ ถ้าคุณอวดปุ๊บคุณจะได้ไพ่6เหรียญคือไพ่ของการเธอช่วยเราหน่อยดิเธอเราไม่มีตังค์เลยเธอวานหน่อยวันหน่อยนะขอหน่อยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณชุบตัดตรงนี้ทิ้ง ให้คุณไปโฟกัสเกี่ยวกับคนในครอบครัว แล้วก็ใช้เวลาอยู่กับคนในครอบครัว และที่สำคัญใครที่เกิดวันเสาร์นะคะ ใครที่เกิดวันเสาร์นะคะ บอกได้เลยว่าคนในครอบครัวกำลังมีเรื่องดีต่อใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งครรภ์บุตรหรือบุตรธิดาบุตรหลานหรือว่าบุตรชายสอบได้มหาลัยดีๆนะคะ ตรงนี้ค่อนข้างดีมากๆ คนเกิดวันเสาร์นะคะ บอกเลยว่าเรื่องครอบครัว Family ดี แต่ถ้าเรื่องการตัดสินใจอาจจะยังไม่ค่อยดีต่อใจเรื่องการเงินเรื่องสุขภาพ เรื่องการงานอยู่ในหมวดของความนิ่งๆเฉยๆเฉยๆจะเป็นอยู่ในรูปแบบนั้นนะคะ ส่วน signature ในการทำบุญนะคะ ให้คุณไหว้พระในบ้านหรือว่าไหว้คุณพ่อคุณแม่ขออภัยนะคะ ถ้าใครไม่มีคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถไหว้พระพุทธรูปที่บ้านขอพรนะคะ ก็เปรียบเหมือนพระในบ้านนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะจ๊ะอาจารย์ฟันตรง